แบบแบงค์พันของแกมันใหญ่เท่าฝาบ้านเลยเหรอ เป็นแบบนั้นเนาะพี่ กราบสบายดีพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน <coughs> สำหรับมื้อนี้บ่าวแมนไชก็มานั่งอยู่หม้องเก่าอีกแล้วเนาะ อยู่ที่ว่าอยู่ที่สวนหนองทาพี่น้อง เพื่อเป็นบ่อนที่ว่าบ่าวแมนไชมักมานั่งหลิ้นแถวนี้มันร่มดี มันร่มแล้วก็มันเงียบ บรรยากาศดีพี่น้อง ก็เลยมักมานั่งหลิ้นแถวนี้ สำหรับมื้อนี้บ่าวแมนไชก็สิมาเว้ามาลมกันเกี่ยวกับเรื่องเงินบาทเนาะ เห็นที่ว่ามันดราม่ากันหลาย เห็นเป็นเงินบาทที่ว่าเป็นแบงค์พันเนาะ หรือว่าสิเป็นพันธบัตรที่ว่าเพิ่นเฮ็ดมาจำนวนจำกัดมาให้เฮ็ด เอิ่ม หรือว่าสิเป็นแบงค์พันที่ว่าเพิ่นเฮ็ดมาเพื่อใช้เป็นที่ระลึกซื่อๆบ่เนาะ ที่ว่าบ่าวแมนไชเห็นอยู่ใน Facebook ก็เห็นคือว่าดราม่ากันหลาย อันนี้คือว่าเป็นกระแสดีเนาะ ก็คือเห็นแบงค์พันที่ว่ามันใบใหญ่เนาะ ใหญ่กว่าปกติเนาะ ลองขนาดแบบแบบคล้ายๆเจีย เอ สี่ เนาะ แต่ว่าขนาดน้อยกว่านั่นแหละ หลายๆคนก็สิเห็นนำกันแหละเนาะ บ่าวแมนไชก็เห็นก็คิดว่าโอ้ ใช้คือสิยากเนาะพี่น้องเนาะ ใช้ก็คือสิหลายคนก็คือสิได้เปลี่ยนกระเป๋าเงินแหละ บ่าวแมนไชก็คิดว่าคันว่าผู้ใดมีหลายก็เนาะ เห็นอยู่ในโลกโซเชียลเพิ่นก็เอาลงรูปต่างๆนานาเนาะ เอาลงบางคนก็เอารูปแบบจั่งใด เอาลงแบบว่าแฟชั่นกันใส่กระเป๋าใหญ่ๆหั้นเนาะ บางคนก็เอามาล้อเลียนอยู่ใน TikTok หั้นแหละ หรือว่าหลายๆอันเนาะ หรือว่าเฮ็ดเป็นแบบว่าหยังเป็นเพลงเนาะ หรือว่าการ cover หนังหั้นน่ะต่างๆ หรือว่าล้อเลียนกัน หรือว่าล้อเลียนกันแบบว่าคือในหนังเพิ่น cover กันเนาะ
ทำไม แบงค์พันเธอ มันใหญ่เท่าฝาบ้านเหรอ มันใหญ่กว่าแบงค์พันคนอื่น
แบบแบงค์พันของแกมันใหญ่เท่าฝาบ้านเลยเหรอ เป็นแบบนั้นเนาะพี่น้อง ถือว่าบ่าวแมนไชก็เข้าไปเบิ่งก็เห็นดราม่าหลายๆคอมเมนต์ก็ถือว่าต่างๆนานาเลยพี่น้อง และบ่าวแมนไชสิยกคอมเมนต์หนึ่งเอามาสู่พี่น้องให้ ถ้าถามบ่าวแมนไชว่ามักบ่เกี่ยวกับใบพันบาทที่ว่าออกใหม่หั้นเนาะ ที่ว่าเป็นใบใหญ่ๆหั้น บ่าวแมนไชคิดว่าโอ้มันคือสิใช้ยากพี่น้องเอ้ย คือสิเปลี่ยนกระเป๋าเงิน <laughs> แต่เว้ามานี่ก็บ่มีคือเขาดอก แต่ว่า แต่ว่าคิดว่าหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าแต่ตามที่คิดนี่บ่าวแมนไชคิดว่าบ่แม่นอันนี้ติ บ่แม่นเพิ่นเฮ็ดออกมาใช้แบบปกติติเนาะ มันน่าจะเป็นแบบเป็นธนบัตรแบบเฮ็ดเป็นที่ระลึกของรัชกาลที่สิบบ่ น่าจะเป็นแบบนั้นบ่พี่น้อง ถ้าผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์แชร์ความรู้ให้บ่าวแมนไชได้รู้แหน่เด้อ <laughs> บ่าวแมนไชก็ยังบ่ทันรู้ได้ตัวนี้ แต่เห็นก็เห็นหลายคนแชร์กันอยู่ใน Facebook บางคนก็ว่ามัก บางคนก็ว่าบ่มักนั่นแหละ เพราะว่าแบงค์พันมันใหญ่เพิ่นว่า มันก็สิใช้ยากคือว่าแหละเนาะ เทื่อบ่าวแมนไชเข้าไปเห็นอยู่ใน Facebook เนาะ เพิ่นรีวิวการใช้เครื่องนับเงินเนาะ ถือว่าเครื่องนับเงินหั้น error ออกมานับใบเดียวออกมามันอ่านว่าสองเลยเนาะ เพราะว่ามันใหญ่เกือบว่าคูณสอง ปานเอาปานเอาเงินปานเอาเงินแบงค์ใบพันสองใบมาต่อกันนี่เนาะ เครื่องนับเงินมันก็คือสิสับสน <laughs> คิดว่าเป็นสองใบเนาะ เพราะว่ามันโดยการออกแบบของมันก็รับความสั้นความยาวมาหั้นนะพี่น้อง ถ้าถามความคิดเห็นบ่าวแมนไชว่ามักบ่เกี่ยวกับเงินมันใบใหญ่แบบนี้ บ่าวแมนไชก็ว่าคิดว่าบ่มักหั้นแหละ ถามว่าให้ซื่อๆเอาบ่ เอาเนาะบ่าวแมนไชนี่ ถือว่ามีหลายเท่าใดแฮ่งดีเนาะ บ่าวแมนไชเอาเบิดเด้อ <laughs> ผู้ใดมีแล้วเอามาให้โลด <laughs> ก็สิประมาณนี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สำหรับการยกประเด็นของแบงค์พันใบใหม่ของไทยเนาะ มาเว้ามาลมมาแชร์สู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าหลายๆคนก็อาจสิมีความคิดเห็นแตกต่าง บางคนก็สิ มักหรือบ่มักเนาะ แต่ก็เป็นเงิน <laughs> ให้เท่าใดก็เอาเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ถ้าไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด share กดติดตามให้บ่าวแมนไชแหน่เด้อ สำหรับช่วงนี้ สำหรับช่วงนี้บ่าวแมนไชก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปอยู่นอก ก็คิดอยู่พี่น้องว่าอยากไปถ่ายอยู่บ่อนอื่นมาให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาก็เลยมาเว้ามาลม ย้านพี่น้องหลงลืมกันก็เลยมาเว้ามาลมสู่กันฟังก็ ลงคลิปเล็กน้อย สำหรับมื้อนี้ก็สิกล่าวคำว่าสบายดีล่ะเด้อพี่น้อง สบายดี